ศาสตร์ในอดีตที่งดงามไปให้คนทั้งแผ่นดินได้เห็นนะครับ โดยเฉพาะยิ่งประวัติศาสตร์ที่เป็น ผลงานของปู่เถียนครับ สมควรจะยิ่งครับที่คนทั้งทั้งประเทศทั้งโลกควรจะได้รับรู้ ทั้งปู่เถียนด้วยทั้งทหารด้วยทั้งตำรวจด้วยทั้งช่างกรมทางด้วยนะครับ ต้องกราบขอบคุณทุกท่านที่กรุณา มาร่วมในวันนี้นะครับ
พูดต่ออีกนิด
เชิญครับ
สวัสดีทุกท่านนะครับ ผมมารับงานเป็นนายช่างโครงการที่นี่ ในปี สองพันห้าร้อยสิบสี่ เดือนมีนาคมนะครับ แล้วสมัยนั้นเนี่ย เราก็ถูก ฝ่ายตรงข้ามขัดขวางการทำงานแล้ว และมีการสูญเสียทั้งอสตชด แล้วก็ทหารและพลเรือนนะครับ และตอนนั้นยังเป็นกองทัพส่วนหน้าอยู่ในปี สองพันห้าร้อยสิบสี่ เนี่ยกองพลทหารม้าเนี่ยยังไม่มี ก็กองทัพส่วนหน้าจะอยู่ที่ค่ายทหารตรงโรงพยาบาลเดี๋ยวนี้ครับ อันศพต่างๆเนี่ยที่เอามาเนี่ยก็มาเก็บไปที่นี่ รอจนกว่ารถของหน่วย สังกัดจะมารับเอาไป ก็เลยผมตั้งศาลพระภูมิที่นี่ขึ้น แล้วก็ ตอนทำงานเนี่ยผมแคล้วคลาดแบบปุดวิดปุดวิด ขอให้ ดวงวิญญาณ ทั้งหลายเนี่ยท่านที่เสียชีวิตเพื่อชาติเนี่ย ให้มารับรู้รับฟังว่าคนรุ่นหลังยังรำลึกถึงท่านอยู่ แล้วก็รำลึกถึงความเสียสละของท่านอยู่ที่ท่านได้ สละชีวิตตรงนี้นะฮะสมัยนั้นมาก็อยู่ประมาณสักยี่สิบคน ครับแล้วหน่วยงานต่างๆก็มารับศพเอาไป ทำฌาปนกิจครับแล้วผมก็เห็นว่า ตรงนี้เป็นที่ที่ศักดิ์สิทธิ์แล้วก็ ให้ดวงวิญญาณ ทั้งหลายได้รับรู้ว่าชนรุ่นหลังอย่าง คุณคุณโควิดเนี่ย ท่านผู้บัญชาการมณฑลทหารบก ท่านจรัญเหล่านี้เป็นทหารเก่า ที่สู้รบในพื้นที่นี้ได้รำลึกถึงท่าน และขอบคุณท่าน ผู้เสียสละและขอให้ดวงวิญญาณเหล่านั้นได้รับทราบไปด้วยครับ แล้วให้ ช่วยสนับสนุนการทำงานของทีมงานคุณโควิด จงบรรลุเป้าหมายสมวัตถุประสงค์ทำเพื่อเทิดพระเกียรติ สมเด็จพระ ปกเกล้า ที่ พระองค์ มีพระราชดำรัสกับอธิบดีกรมทางหลวงว่า อธิบดีฉันจะสร้างทางจากปัว ศิลาเพชร ไปน้ำยาวไปหลักลายไปบ่อเกลือเหนือ บ่อเกลือใต้บ้านด่านแล้วก็ไปห้วยโขน ให้ได้ แล้วพอท่านเสด็จมาอีกครั้งหนึ่งท่านบอกว่าอธิบดีมันขาดช่วงอยู่ช่วงห้วยโขนกับบ้านปอน เพราะทางจากน่านมาถึงบ้านปอนเนี่ยเป็นทางที่เรารับมาจาก โยธาจังหวัด ทางเขตการทางแพร่เนี่ยแล้วก็กรมทางหลวงได้ออกแบบ ที่จะสร้างเป็นทางมาตรฐานเก้า คันทางเก้าเมตร เรามีแบบอยู่แล้ว แต่ช่วงบ้านปอนกิ่วจันทร์ห้วยโขนนี้ขาดช่วงอยู่ พระเจ้าอยู่หัวก็มีพระราชดำริว่าให้อธิบดีสร้างให้เป็นวงกลม เป็นรูทเพื่อให้ประชาชนเนี่ยได้มาอยู่สองข้างทางและก็ให้ความเจริญในพื้นที่ทุรกันดารทั้งหลายมีวัตถุประสงค์พระองค์บอกว่าเราไม่ได้รบกับใคร แต่เราจะทำเพื่อแก้ปัญหาความเดือดร้อนของประชาชน ท่านอธิบดีก็รับสนองพระบรมราชโองการ จากท่านในหน้างาน คราวครั้งที่ท่านเสด็จที่ สถานีตำรวจภูธรนะ น้องตชดที่ตชดเก่านะครับแล้วก็เสวยพระยาหารที่ต้นโพ ท่านก็ได้รับสั่งกับตีเป็นมั่นเป็นหมอว่าขอให้ทำให้เป็นวงกลมให้เป็นรูทให้ได้ ครับก็กรมทางหลวงเรา ก็เลยใช้เวลาทั้งหมด ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสิบสาม จนถึง สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด นะก็สำเร็จจนถึง เป็นวงกลมจนณบัดนี้ครับ ครับก็แล้วก็ เป็นไปตามที่พระเจ้าอยู่หัวได้มีราชดำรัสว่าสร้างทางแล้วคนจะมาอยู่สองข้างทางเอง ปัจจุบันนี้สองข้างทาง เนี่ยมีคนอยู่เต็มไปหมดและเป็นสถานที่ท่องเที่ยวตามพระราชดำริจริงๆด้วย งั้น โอ้กับผม ทั้งหมด เป็นหนี้ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในพระมหากรุณาธิคุณเป็นล้นพ้น เหนือชีวิต ขอให้ทุกคนมีความสุขมีความเจริญทั่วๆกันนะครับ ครับ